สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อวันนี้นำเสนอเมนูสุกี้แห้งทะเลเดือดวัตถุดิบที่ใช้จะมีหมูหมึกกุ้งกระเทียมหั่นซอยวุ้นเส้นใบขึ้นช่ายผักกาดขาวผักบุ้งจีนแล้วก็ในส่วนของตัวไข่ไก่สองฟองครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับตามด้วยกระเทียมซอยที่เราหั่นเตรียมไว้ตามด้วยการใส่เนื้อหมูพอเนื้อหมูสุกออกสีขาวก็ให้ตามด้วยปลาหมึกกับกุ้งพอทุกอย่างเริ่มสุกก็จะตามด้วยการใส่ไข่ไข่ไก่ที่ใช้วันนี้ใช้ขนาดไซส์ เอ็ม จำนวนสองฟองนะครับว่าไข่ขาวเขาเริ่มสุกแล้วค่อยทำการตีในส่วนของตัวไข่แดงครับตามด้วยการใส่ผักบุ้งจีนผักกาดขาววุ้นเส้นผัดทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยครับหลังจากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสสุกี้ปิดท้ายด้วยการใส่ใบขึ้นช่ายเพื่อเป็นการเพิ่มความหอมครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากันครับและนี่ก็คือเมนูสุกี้แห้งทะเลเดือดสำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตพาภรรยาที่กำลังตั้งท้องทานข้าวกันก่อนนะครับสวัสดีครับ